พร้อมกันหรือเปล่าพร้อมหรือยังเตรียมตัวที่จะมันที่จะเต้นกันหรือยังล่ะเอาเลยมาเลยมาลุยกันเลยดีไหมก็ไม่ต้องรอให้เมื่อย
เสียงแพทอยู่นะเว้ย
คาดเข็มขัด
คลาสสิกอะเธอ
ได้แป๊บนึง
เราลืมกินอาหาร
เอา
ต้องเรียกเคสใช่ปะ
เออลองแยกเค้กกันไปละ เดี๋ยวจะให้อุ้มไป
อุ้มไปดีกว่าจะได้ไม่เสียตังค์เยอะ
ได้
เฮ้ยลายน่ารักอะ
นี่ไหม
ไม่ใช่ลายเก่าๆแบบสนิมก็เท่แต่แบบเอาสนิมแบบมีลายอะ
เนี่ยล่ะ <laughs>
เนี่ย เราเรียกเคสดีกว่าอย่านานเกิน
ได้ นี้ละกัน อันนี้ ล้อ ล้อ ซิ่ง ล้อ เราต้องเอาแบบคลาสสิกนะ
ฮัลโหลครับ
อยู่ข้างหลังค่ะหมอ
เร่งศพหน่อยครับทีหนึ่งครับ คุณ
โอเค ออฟโรด เอ็ด สปอร์ตเอ็กซ์ เรือใกล้ ตัว อืม แล้ว พูดไปแล้วทางตังไม่พอ
คาดเข็มขัด
โอ้
Welcome to my town ที่นี่ Trip City Welcome to my town ที่นี่ Trip City.
โอ้ยา
อยู่โรงพยาบาลเหรอ
ใช่มารับหน้าโรงพยาบาลด้วยนะ
โอเค
แต่งเสร็จยัง
เสร็จแล้วเหลือล้อตังค์ไม่พอ
<laughs> อ้าว
จบจัด ถึงละ
โอเคโอเค
ปลดเข็มขัด คาดเข็มขัด